สวัสดีค่ะ ห่างหายกันนานมากนะคะ ไม่ได้เจอทักทายเพื่อนๆเลยเนาะ เริ่มเข้าสู่ฤดูของการปลูกผักแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็นำแปลงผักนะคะ แรดิชนะคะ ชุ-เอ่อ รุ่นนี้ปลูกแรดิชค่ะนะคะ เนาะ ไม่ได้เจอเพื่อนๆนะคะ ทักทายกันเลยเนาะนะคะ วันนี้เราก็เอ่อมาพร้อมกับโต๊ะปลูกผักสวยๆ แล้วก็แปลงผักสวยๆค่ะ ทุกคน ตัวนี้คือแรดิชนะคะ ชุดใหม่ล่าสุดของฤดูกาลนี้ค่ะ อ่า เริ่มที่จะเป็นหัวแล้วจ้ะทุกคนเนาะ อ่า เพื่อนๆก็คอยติดตามเนาะ บอกว่า โอ้โห ชอบมากเลยการปลูกแรดิช อันนี้คือเราปลูกแรดิชนะคะ เราปลูกบนโต๊ะค่ะ นี่จะให้ดูว่าตอนนี้เราทำแบบปลูกบนโต๊ะสวยงามมากค่ะ แล้วก็สะดวกในเรื่องของการดูแล ในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยค่ะ นี่ ตอนนี้แรดิชที่เห็นคืออายุ สิบห้า วันค่ะ สิบห้า วันค่ะ เริ่มที่จะมีตุ่มหัวแล้วนะคะ หัวน้องเริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะใส่ปุ๋ยในช่วง ช่วง เอ่อ ครั้งแรกนะคะ ช่วงอายุ สิบห้า วันค่ะ เอ่อ อายุ สิบห้า วัน น้องก็จะเริ่มมีตุ่มหัวแดงๆขึ้นมานะคะ เกือบจะทุกต้นแล้ว รุ่นนี้ก็ระยะเวลาเก็บเกี่ยวก็ประมาณกันยานะคะ กลางเดือนกันยาค่ะ รุ่นนี้นี่ค่ะ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นพันธุ์กลมสีแดงนะคะ รุ่นนี้คือปลูกง่ายนะคะ แรดิชนี่คือปลูกมาหลายรุ่นหลาย เอ่อ หลาย เอ่อ เขาเรียกว่ามีทั้งหัวรีหัวกลมนะคะ หัวยาว แต่ว่าหัวกลมนะคะ เพื่อนๆปลูกง่ายที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ พันธุ์หัวกลมสีแดงนะคะ สวยแล้วก็ปลูกง่ายค่ะ ใช้เวลาแค่ สามสิบห้า วันนะคะ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวรับประทานกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะสวยงามค่ะ นี่ หายไปนานนะคะ กลับมากับความ ความ เอ่อ ถูกใจของโต๊ะปลูกของเราค่ะ สวยงามแล้วก็ เอ่อ สะดวกในการทำงานเร็วขึ้นดีขึ้นเนาะ ดีกว่าเมื่อก่อนเนาะ ปลูกลงพื้นมันค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของการดูแลนะคะ เรื่องของพวกวัชพืชต่างๆเนาะ พอเราย้ายขึ้นโต๊ะแบบนี้แล้วรู้สึกว่า เออ อย่างนี้มันสะดวกและก็ง่าย แล้วก็ดูแบบเรียบร้อยกว่านะคะทุกคน อันนี้คือโต๊ะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูโต๊ะสองกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดเล็กนะคะ ชุดนี้ก็เยอะหน่อยค่ะ ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย ต้นนะคะ เฉพาะโต๊ะนี้นะคะ ก็ปลูกหลังกันสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะตั้งต้น แล้วก็เริ่มจะมีตุ่มหัวขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวนี้เนาะ อันนี้คือเราจะปลูกเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็เน้นในเรื่องของการทำอิน เอ่อ เอ่อ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เนาะ ใช้ฮอร์โมนที่เราผลิตเองง่ายๆ แล้วก็ใส่เป็นพวกอะไรอะ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ปุ๋ยหมักที่เราผลิตเอาไว้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เริ่มจะงามแล้วค่ะ เพราะว่าได้ฮอร์โมนไปหนึ่งรอบเนาะ แล้วก็ได้ปุ๋ยคอกไปด้วยนะคะ เริ่มที่จะต้นสวยแล้วค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ความแข็งแรงของโต๊ะปลูกก็แข็งแรงค่ะเนาะ เพราะว่าตีด้วยไม้ยูคาเนาะ ลักษณะก็จะ เอ่อ ไม่ค่อยกว้างมากค่ะ ตัวนี้ความกว้างก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ความสูงเหนือดินก็เจ็ด แปดสิบ เซนค่ะ แปดสิบ เซน ส่วนความยาวนะคะ โต๊ะนี้จะยาวนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปด เมตรค่ะ แปด เมตร นี่ค่ะ ถูกใจใครหลายๆคนแน่ๆเลยเนาะ สำหรับคนที่ชอบปลูกผักเนาะ มีโต๊ะขนาดนี้ มีโต๊ะปลูกแบบนี้ รู้สึกว่า ทำแบบเต็มที่ค่ะเนาะ เออ เป็นคนที่ชอบปลูกเนาะ คือ คือในช่องนี้เราไม่ได้เจอกันนานมากเนาะ ไม่ได้ถ่ายลงให้ดูสักทีเนาะ ห่างหาย มัวแต่หนีไปอยู่ในช่อง เอ่อ ช่องสีดำอยู่ใน TikTok ค่ะ เออ ก็เลยช่องนี้ก็เลยปล่อยนะคะ ช่องนี้ก็เลยปล่อยเนาะ ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลยเนาะ ก็กลับมาค่ะ อ้าว นำหัวแรดิชสวยๆมาฝากกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ นี่อีกสักประมาณสิ้นเดือนนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหัวแรดิชหัวสวยๆโตๆแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดตให้ดู เอ่อ เรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะจริงๆหัวประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ สิบห้า วันนะคะ น้องก็จะเริ่มมีตุ่มหัวประมาณนี้ค่ะ คือยังเป็นหัวเด็กอยู่เนาะ ถามว่าทาน ทานได้หรือยัง ทานได้แล้วค่ะ รุ่นนี้ทานได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้า เอ่อ ระยะเก็บเกี่ยวจริงๆก็ ก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันค่ะ อืม เหมือนผักทั่วๆไปค่ะ ก็ เอ่อ รอเวลาให้เขาหัวเขาโตขึ้นนิดหน่อยเนาะ อืม นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มมีตุ่มหัวทุกต้นแล้วโอเคนะคะทุกคนเนาะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนานเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาลุ้นแรดิชนะคะ อีกประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นรุ่นนี้แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เอ่อ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวลงอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ